ตอนมาเกิดก็มาตัวเปล่าทำไมเราเสียใจกับสิ่งที่จากเราไปสังเกตไหมทำไมเราถึงทุกข์ใจกับคนตลอดเวลาตอนรู้จักกันก็ดีดีแต่พอผิดใจกันทะเลาะกันเพราะอารมณ์หรือสาเหตุอื่นๆจนทำให้ชีวิตพังสุดท้ายก็แยกจากกันทำให้ทั้งเราและเขาทุกข์ใจแล้วเราจะทำอย่างไร ฝึกมองโลกตรงไปตามความเป็นจริงครับไม่มีอะไรอยู่กับเราตลอดไปอย่าดีใจนานอย่าเสียใจนานเพราะขนาดร่างกายที่เรากำลังปรุงแต่งบำรุงสักวันเราก็ต้องทิ้งกายนี้ไปคนสัตว์สิ่งของทรัพย์ที่เรากำลังสแสวงหาก,ก็เช่นกันได้มาก็ดีใจพอเสียไปแปลกไหมทำไมเราต้องทุกข์ใจทั้งทั้งที่ตอนเรามาเกิดเราก็มาตัวเปล่า มาแสวงหาพอมีบางสิ่งและเสียสิ่งนั้นไปเรากลับทําใจไม่ได้ทุกข์